ครับท่านผู้ชม วันนี้มาดูวิธีการ ตัดขา ตู้หัวเตียงแบบฉบับช่างกันเลยนะครับผม คือว่าลูกค้าต้องการให้ผมตัดขานะครับ เพราะว่าตู้หัวเตียงหลังนี้ คือเขา หรือว่า ตู้หัวเตียงหลังนี้มันสูงเกินไปนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวปลั๊กที่ใช้เสียบ โคมไฟหรือไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ มันอยู่ต่ำกว่า ตัวตู้หัวเตียงครับ ลูกค้าจึงบอกให้ช่าง เอามาตัดขาให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตัดขาของช่างกันเลยนะครับผม มาครับเริ่มก่อนนะครับ คือลูกค้าอยากให้ ตู้หัวเตียงหลังนี้ ให้ต่ำ ลงนะครับ ก็คือตอนนี้ตู้หัวเตียงสูงอยู่ที่ 60 เซนนะครับ แต่ลูกค้าอยากได้ตู้หัวเตียง สูง 52 เซนนะครับ โอเค ตอนนี้ตู้หัวเตียง 60 เซน มาดูวิธีการตัดนะครับ ผมก็จะวัดจากด้านบนลงด้านล่างนะครับ ให้ได้52 เซน เนี่ยครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ด้านนี้ก็ ให้ได้52 เซนนะครับ ด้านหลังก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำแบบนี้นะครับ ให้ได้52 เซนพอดีผมทำการขีด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง4ด้านเลยนะครับ แล้วก็มาดูขั้นตอน ต่อไปนะครับ ผมก็จะ เอาลิ้นชักออกก่อน โอเค หงายตัวตู้แบบนี้ครับ ก็หาไม้บรรทัดตรงๆ หรือไม้อะไรก็ได้ครับที่มันตรงๆนะครับแบบนี้ แล้วก็ มา วางตรงนี้นะครับท่านผู้ชม มาดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆนะครับ หาไม้ตรงๆมานะครับผม แล้วก็ทำการขีดเลยนะครับ ขีดตามที่ได้หมายไว้นะครับ เล็งให้ตรงก่อนนะครับทำการขีดแบบนี้ นี่ เราก็จะได้เห็น รอยดินสอนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ จากนั้นก็ ทำการตัดเลยนะครับ โดยใช้ เลื่อยมือแบบนี้นะครับผมทำการตัดเลย โอเค นี่ก็ตัดได้แล้วหนึ่งขาแล้วนะครับผม เลื่อยเหล็กตัวนี้ก็ ให้มันแข็งแรงและมาตรฐานนะครับดูนะครับ เราจะจับแบบนี้นะครับบิดแบบนี้นะครับมันแข็งครับ เนี่ยครับอย่าไปซื้อ ไอ้เลื่อยแบบนี้ถูกๆมาใช้ในงานนะครับเพราะว่าจะทำให้เวลาเราตัด มันจะเบี้ยวนะครับนี่ อันนี้ก็ตรงได้มาตรฐานนะครับผม แล้วเรื่องการขันตัวนี้นะครับ ขันให้ตึงๆแบบนี้นะครับผม เนี่ยครับ ยิ่งตึงยิ่งดีนะครับอย่าให้มันหย่อนอย่าให้มันยานนะครับมันอาจทำให้ใบเลื่อยเราบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับผม มาดูการตัดขาที่สองกันเลยนะครับ โอเคขาที่สองก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะครับพลิกนะครับ พลิกด้านเลยครับผม แล้วก็ใช้ไม้เหมือนเดิมครับขีดที่เรา ได้หมายไว้นะครับ แล้วก็ เริ่มตัดกันเลยนะครับ โอเคขาที่3ผ่านไป ต่อไปก็ขาที่4นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับขาที่4โอเคจากนั้น เราก็ลองพลิกดูนะครับว่า มันตั้งเป็นยังไง โอ้ มันป๊อกกระเด็กนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้กันนะครับผม เห็นไหมครับป๊อกกระเด็กครับผม อ้าวครับตอนนี้ผมก็ใช้ กระเบื้องนะครับนี่ทำการวางเลยครับ เพราะพื้นกระเบื้องนี้ต้องมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผม จากโรงงานนะครับ จากนั้นก็เอาตัวตู้ วางดูนะครับ เห็นไหม โอ้ป๊อกกระเด็กเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ลอง เทสระดับน้ำดูก่อนนะครับ อ๋อระดับน้ำได้ครับ ดูด้านบนก่อนนะครับด้านบนอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคหน้ากำลังได้นะครับ ค่อนข้าง โอเคด้านข้างได้นะครับ จากนั้นผมจะเอาด้านหน้าออกนิดนึงกับ ด้านหลังนิดนึงนะครับเพราะว่า ระยะห่างตัวนี้ประมาณได้อยู่ครับประมาณสัก5 มิลหรือ6 มิลนะครับ มาดูการขัดนะครับ ใช้ลูกหมูขัดเลยนะครับ โอเคนะครับผมจะขัดเข้าทีละนิดทีละนิดนะครับอย่าขัดเยอะนะครับเดี๋ยว มันจะขัดเกินไปนะครับหรือขัดเนื้อไม้ออกเยอะเกินนะครับผม ด้านนี้ครับ ถ้ากลัวว่าเราขัดเยอะครับทำการ mark ไว้เลยนะครับ ใช้ดินสอ mark ไว้นะครับประมาณนี้ ผมจะออกประมาณสัก2 มิลก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ก็ขัดด้านหน้าด้านหลังออกพื้นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวลองวางดูนะครับ โอ้ยังปอกกระแดกอยู่ครับ อีกสัก2 มิล นะครับเอาด้านละ มิลแล้วกัน เวลาขัดต้องเล็งให้ตรงนะครับต้องใช้ ความสามารถนิดนึงนะครับผม ใกล้ละอีกนิดนึง เอาด้านนี้ออกอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการขัดขาหรือทำการตั้งให้มัน ตรงให้ได้ฉากไม่ให้มันขยับเขยื้อนหรือ ปอกกระเด็กนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็วิธีการต่อไปผมก็จะ ทำการลบมุมนิดนึงนะครับ เดี๋ยว หากระดาษทราย มาขัดมุมครับ โอเคลบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนั้นก็ดึงเอา เรียกว่าอะไรนะฟองน้ำ หรือฐานรองขานะครับนี่ ดึงออกมาแล้วก็มาติดใส่ตรงนี้เลยนะครับ เขายังมีกาวอยู่นะครับก็สามารถติดได้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ตัดขา ให้ตัวตู้ต่ำลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ เอาชักใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับผม ทำการเป่าฝุ่นเช็ดฝุ่น โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ทำการตัดขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับ ฝากขอบพระคุณในการรับชมคลิปนี้นะครับตอนนี้ก็ได้เวลาไปส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับผมขอตัวก่อนนะครับผม ครับนี่ก็คือตู้หัวเตียงนะครับที่ได้ทำการตัดขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม สวยๆงามๆนะครับผม นะครับนี่คือด้านข้างนะครับ นี่ครับยังมีกุญแจทองนะครับกุญแจทองนี้ ทนนะครับ แข็งแรงด้วยนะครับผม นะครับผม สวยๆงามๆจากช่างไม้นะครับผม นี่ครับผม